จ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสุปู่สุคนแม่อุ๋ยกินแซ่บมื้อนี้ได้ตำซั่วกุ้งสด ใส่ผักก๊งฉ่ายจีนพี่น้องจ๋าเผ็ดๆนัวๆอีกแล้วพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องจ๋า <laughs> กินโลด ผักบุ้งเขียว <laughs> สั่งมาถุงหนึ่งกินแต่หมกหลายเทื่อบ่ทันหมดอยู่พี่น้องจ๋า กรอบคักกรอบแน่ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งนัว โอ้ย <laughs> หอมออกดัง กุ้งเด้งๆ พี่น้องเอ้ย ติ่มมาอีกแล้ว <laughs> ยำใดก็ยำนั่น <laughs> ขึ้นจมูกออกดัง น้ำหูน้ำตาไหล กรอบคักกรอบแน่ เฮ้ย แซ่บแซ่บสวงพี่น้องจ๋า <laughs> บ่เผ็ดมันบ่แซ่บ <laughs> พริกแดงจึ้งครึ่งคือเก่า ไปแล้วบาดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์แม่อุ๋ยกินแซ่บลาพี่ๆน้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า